เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีค่ะพบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยค่ะวันนี้เรามีเรื่องลับมากๆที่จะมาคุยกันนะครับ คือจริงๆแล้วต้องบอกได้เลยว่าเรื่องลับที่เราจะคุยเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคก้าวไกล ที่จริงแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลมีวีรกรรมในเชิงของการโกหกเนี่ยไว้เยอะมาก จนกระทั่งทำให้เกิดเพจที่ใช้ชื่อว่าวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร ซึ่งเรื่องราวที่พวกเขาโกหกมีหลายเรื่องแต่เรื่องหนึ่งที่เราจะโฟกัสกันในวันนี้ก็คือเรื่องของคนในพรรคที่มีการหนีทหาร ถกเถียงกันมาเป็นเวลาเป็นเดือนๆแล้วล่ะค่ะนะคะว่าเรื่องจริงมันคืออะไรถ้าใครติดตามข่าวสารเรื่องนี้ก็จะเกิดอาการสับสนหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่าง จนกระทั่งเราเองบอกเฮ้ยระเบียบของทางกลาโหมเขาว่าอะไรระเบียบของรดเขาว่าอะไรเรื่องการออกสด สี่สามนั้นเป็นอย่างไรวันนี้เราต้องคุยกับแขกรับเชิญของเราซึ่งเป็นคนที่มีความลับต่างๆมาเปิดเผยให้เรานะครับดร.ธันกวินรัตน์วัฒน์อังกูลค่ะสวัสดีค่ะน้องทัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอางี้ เรื่องของการหนีทหาร เอาทีละคน
ครับ
เอาสสจังหวัดประจวบก่อนนะครับจริงๆแล้วหลายคนบอกว่าเรื่องหนีทหารเขาเนี่ยมันอายุความมันหมดไปแล้ว
ใช่ คืออายุเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปรับราชการทหารได้แล้ว
อ่าแต่มันเป็นเรื่องราวที่ว่า เรื่องที่เขาพูดว่าหลังจากที่เขาเองไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารแล้วเกิดอะไรขึ้นจับใบดงใบแดงตรงนั้นตรงนี้
ครับ
ซึ่งพอเราฟังทหารเฮ้ยมันหนังคนละม้วนเลยนะอ่าน้องทันอธิบายให้พี่ฟัง
อืม เออ ผมคิดอย่างนี้ครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเรื่องของการหนีทหารเนี่ยมันจบไปแล้ว
จบแล้วใช่
ตัวของคดีความต่างๆมันจบไปแล้ว แต่ว่ามันจะมีประเด็นที่ถ้าจะขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีมันมีเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต มันมีเรื่องของการดำเนินการที่เป็นไปตามกฎหมาย
อืม
เพราะฉะนั้นภูมิประวัติภูมิหลังเนี่ยเราก็มีความสามารถที่จะไปดูได้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาปฏิบัติตามกฎหมายหรือไม่
ค่ะ
โดยเฉพาะกรณีของความเป็นชายไทยเนี่ยมีกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องเอ่อรับราชการทหาร อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราอยากจะรู้
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะสามารถสอบถามได้
ค่ะ
นี่เป็นหลักการโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ถามว่าทำไมต้องไปคุยเรื่องเก่า เพราะคุณอาสาที่จะมารับใช้ประชาชน เพราะฉะนั้นมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะสามารถทำได้ทำได้
อืม อ่าเพราะว่าตำแหน่งหน้าที่ของเขาเนี่ยความซื่อสัตย์สุจริตมันก็เป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ มีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ ว่าถ้าหากว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ จะต้องมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ ทีนี้เมื่อกี้น้องทันพูดถึงเรื่องของว่าทำไมต้องไปขุดคุย
ครับ
มันก็เลยเกิดคำว่ากลั่นแกล้งเกิดขึ้น
อืม
นะฮะตอนนี้ก็ เขาก็พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของเขามันจบมันสิ้นไปแล้วไปขุดไปคุยนี่ตั้งใจจะกลั่นแกล้งเขาใช่หรือเปล่า
คือผมถามก่อนว่าคำว่ากลั่นแกล้งเนี่ยแปลว่าอะไร คือกลั่นแกล้งแปลว่าเขาไม่ได้กระทำความผิด แล้วเราไปใส่ความเขาว่ากระทำความผิด แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมีประชาชนที่เขารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ย
ค่ะ
มีการกระทำความผิดคือไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
อือฮึ
ก็ส่งรายงานต่างๆมาที่เพจ ส่งข้อมูลต่างๆมาที่ผม เราก็ตรวจสอบข้อมูล ซึ่งมันก็
ก็แปลว่าประชาชนช่วยตรวจสอบก่อนเป็นเบื้องต้น
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นพลังของประชาชนที่ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่านี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการประชาธิปไตยของประชาชนไม่ใช่หรือ
ค่ะ อ่า ทีนี้เขาก็ยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูกต้องรวมทั้งใบสอดอของเขา
ครับ
เขาก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่พอมีทหารมันนั่งด่าหน้า แถลง
ครับ
มันหนังคนละม้วนนะตกลงมันคืออะไรอันไหนจริงอันไหนเท็จอันไหนปลอม
<laughs> คืออันนี้ผมคิดคิดว่ามันต้องมีความชัดเจนในมุมของกฎหมายก่อน
ค่ะ
ว่าข้อกฎหมายว่าอย่างไร และในฐานะที่เขาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และโดยเฉพาะเข้าใจว่าจะเป็นสสจังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
นะครับ จะต้องมีความแม่นยำในมุมของกฎหมาย เพราะเป็นผู้ใช้อำนาจนิติบัญญัติ และที่สำคัญคือเป็นโฆษกกรรมาธิการการทหารด้วย
นะฮะ เออ
เพราะฉะนั้นการที่พูดถึงประสบการณ์ของตัวเองว่าเขาสามารถที่จะไม่ไปแสดงตนในวันที่กำหนด และไปชำระค่าปรับที่ศาลแล้วกลับมาจับใบดำใบแดงได้เนี่ยมันทำให้ประชาชนเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งไม่ใช่นะครับ
คือนั่นไงคือพี่งงมากเลยว่า พอทหารเขามาแถลงไอ้สิ่งที่เขาพูดมันไม่มีนะ
ใช่ มันไม่มีในข้อกฎหมายครับ แล้วเมื่อกล่าวอ้างแบบนั้นเนี่ยถ้าน้องๆที่กำลังจะเกณฑ์หาในเดือนเมษายนนี้ครับเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยงที่น้องๆที่กำลังจะเกณฑ์หาเท่านี้ได้รับโทษจำคุก
เออ เออคิดว่าไปเสียค่าปรับได้
ใช่ใช่
และคิดว่าจะนั่งจับใบดำใบแดงในวันต่อมาได้ที่อำเภอ
ใช่ ใช่ซึ่งมันไม่มีครับในข้อเท็จจริงก็คือว่าในกระบวนการในการจับสลากเนี่ยมันมีวันที่กำหนดชัดเจน
อ่า
และถ้าไม่ไปแสดงตนเนี่ยจะต้องไปที่ศาล
อืม
เพื่อรับคำพิพากษา ในอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปี
อ่า แล้วรอลงอาญา
ก็แล้วแต่ว่าถ้าสมมติเคยกระทำความผิดมาก่อนแต่ในเด็กตอนนั้นอาจจะไม่เคยกระทำความผิดรอลงแล้วก็ปีหน้าก็กลับมาแสดงตนเพื่อเข้ารับราชการทหารทันที
อ่า อืม อ่า
ครับ
ซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทางทหารเขาแถลง
ถูกต้อง
แต่สิ่งที่สสเขาแถลงมันคนละเรื่องเลย
ใช่
มันไม่ตรงกับระเบียบอย่างที่น้องว่าเนาะ
ถูกต้องครับ
อ่าทีนี้ สิ่งหนึ่งที่จะมายืนยันความถูกความต้องก็คือเรื่องใบสอดอ
ใช่เลขสอดสี่สิบสาม
สี่สิบสาม ซึ่งเขาก็บอกของเขาของจริงแต่มันก็มีการ์ตูนล้อนะ
ครับ
ว่าเขาให้ดูเหมือนให้ดูไปแล้ววิ่งหนีไป <laughs> คือไม่ให้ดูให้ความชัดเจนแต่ตอนหลังทหารเขาก็ออกมาว่า
<laughs>
ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่สามท่อน
ครับ
สามท่อนยังอยู่ที่ทหาร
ครับ
ครบทั้งสามท่อนไม่มีการฉีกออกไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเอายังไงดีกับเรื่องของใบสอดอ
คือมันเหมือนกับเราซื้อของที่ร้านนะครับว่าสต็อกที่ร้านมันมีครบถ้วน
อืม
แล้วคุณบอกซื้อของที่ร้านนั้นมาเป็นอีกอันหนึ่งเนี่ยโดยซื้อของที่ร้านนั้นนะครับแล้วมาขอเคลมอย่างเงี้ยเราก็ไม่รับเคลมถูกไหมครับเพราะสต็อกมันมีครบ
ค่ะ อือฮึ อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ของที่คุณมาเคลมอ่ะมันไม่ถูก
คุณไม่ได้ซื้อจากเราแน่นอน
ถูกต้องถูกต้องมันไม่ใช่ของเราแน่นอนแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องตรวจว่าของที่เขามาใช่หรือไม่เพราะสต็อกของเรามีครบ
อ่า อ่า เออเพราะถ้าเกิดเรามีของขายอยู่สามชิ้น
อ่า ใช่
แล้วสามชิ้นก็ยังอยู่ครบ
ถูกต้อง
แต่จู่ๆเขาชิ้นหนึ่งมาบอกว่าแต่ขอเคลม
ใช่
เราบอกเอ้าฉันยังไม่ได้ขายไปสักชิ้นหนึ่งเลย
อืมนั่นก็เป็นสิทธิ์ของตัวของเอ่อเจ้าของที่จะบอกว่าคุณเอาของปลอมเนี่ย มาเสียบ
อ่า
ก็ไปฟ้องตำรวจจบ
แล้วอ่ากำลังจะถามว่าแล้วเรื่องนี้เราฟ้องร้องเขาได้ไหม
ก็เป็นผู้เสียหายครับเพราะว่าตัวของใบสอดสี่สิบสามนั้นเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนว่าออกจากกองทัพเมื่อของที่อยู่ในกองทัพมีความครบถ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสิ่งที่สสท่านนั้นเนี่ยได้กล่าวอ้างขึ้นมาก็ต้องบอกว่าเป็นการใช้เอกสารปลอมณปัจจุบันนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้นะ เขาน่าจะได้รับการพิจารณาปัญหาจริยธรรม
ใช่
เขาน่าจะได้รับการพิจารณาในเรื่องใช้เอกสารปลอม
ครับ
นะฮะ ตรงนี้เนี่ยทั้งสองเรื่องเนี่ยมีคนฟ้องเขาแล้วหรือยัง
ก็ไปฟ้องเอง <laughs> เป็นคนไปฟ้องเองทั้งหมดเลยคือเริ่มต้นนะครับต้องเรียนว่าเราเนี่ยสอบถามไปผ่านทางช่องนะครับซึ่งก็ปลิวไปแล้วตอนนี้เหลือกลายเป็น แอท ทันกวิน ดอท อาร์ นะครับรบกวนไปติดตามกันถ้าสนใจข้อมูลข่าวสารต่างๆก็คือว่าเราสอบถามเข้าไปในฐานะที่เขาเป็นโฆษกกรรมาธิการการทหารและอภิปรายเรื่องของกองทัพแล้วก็พูดถึงเรื่องของน้องผู้หญิงจนกระทั่งมีกระแสต่างๆที่จู่โจมน้องน้องเขาแล้วก็ทำให้เราสนใจพอสอบถามเข้าไปเนี่ยในฐานะที่เขาเป็นสสและโฆษกกรรมาธิการการทหารกล่าวให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องณปีปัจจุบันคือ
อ่าฮะ อ่าฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมได้ย้อนกลับไปนะครับว่าตอนปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเขาหนีเกณฑ์ทหารหรือไม่
งั้นคำว่าขุดคุยก็คงไม่ใช่
ประเด็นของผมไม่ได้สนใจว่าเขาหนีทหารหรือไม่เพราะว่าเอามาก็ไม่เกิดประโยชน์ประเด็นของผมคือว่าณมกราคม
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเขากล่าวอ้างว่าถ้าหากว่าไม่ไปแสดงตนสามารถที่จะเสียค่าปรับและกลับมาจับใบดำใบแดงได้ซึ่งผิดต่อข้อกฎหมาย
อ่า
อันนี้คือเป็นประเด็นเรื่องของจริยธรรมของสส
อ่าเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราต้องฟ้องเขาเรื่องจริยธรรม
ใช่อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือเขาไปโชว์เอกสารที่ว่าสอดสี่สิบสามในรายการทีวี
ค่ะ
ว่านี่คือหลักฐานที่แสดงว่าเขาได้ไปจับใบดำจริงซึ่งอันนั้นก็จะเป็นความผิดทางอาญาในกรณีที่ใช้เอกสารปลอมในฐานะที่เขาเป็นสส
อืม อืม
เราก็ดำเนินการฟ้องร้องเอาผิดในมุมของปปชต่อไปครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นเอกสารปลอมก็ผิด การให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องซึ่งอาจจะส่งผลต่อน้องๆที่กำลังจะต้องคัดทหารในเดือนเมษายนนี้ถ้าเกิดมีความเข้าใจผิดคิดว่าสามารถไปเสียค่าปรับได้อะไรได้ มันก็เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาทางด้านจริยธรรมนะฮะอ่ะโอเคครับเราพักกันตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ใช่ครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
เอาละค่ะเรามาคุยกันต่อนะครับเมื่อกี้ตอนที่เบรกไป ก็เห็นสมุดเล่มสีเขียวๆที่น้องทันก็ถืออยู่มันคืออะไรกันน้องขา
อันนี้เป็นเอกสารที่หลายๆคนถามหาครับว่าผมมีสดสี่สิบสามไหมต้องเรียนว่าผมเข้ารับราช
อ่า
เรียนเป็นรดเป็นนักศึกษาวิชาทหารก็จะได้เอกสารฉบับนี้ครับของทางราชการมาก็ยืนยันนะครับว่าผมดำเนินการโดยถูกต้องอันนี้เป็นสดแปด
ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกลายเป็นว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะ
ใช่ใช่แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะตัวนี้ครับผมเป็นประชาชนผมไม่จำเป็นจะต้องมาเปิดเผยเพราะผมไม่ใช่บุคคลสาธารณะ
อ่าแล้วเราไม่ได้คิดจะเป็นรัฐมนตรีใช่ไหม
แต่ว่าอยากจะ อยากจะถามไม่คิดครับเพราะว่าผมไม่ไม่มีคุณสมบัติอยู่แล้วก็เป็นส่วนนี้นะครับโชว์ให้เห็นเลยว่าอันนี้เป็นใบสดสี่สิบสามและหลายคนก็ดูแล้วครับมันก็จะมีชื่อว่าทันฉลองรุ่งวิทูผมยืนยันนะครับว่าจากที่ไปขุดมาผมก็โชว์ให้เห็นเลยว่าใช่ครับผมชื่อทันฉลองรุ่งวิทูครับ
เออ <laughs>
ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ประชาชนตรวจสอบได้แต่ว่าตอนนี้กลับกลายเป็นกลุ่มที่มีอำนาจกำลังจะมาตรวจสอบผมในฐานะที่เป็นประชาชน
อ่านั่นสินะทันพูดมาพี่จะให้ให้ทันแก้ทีละข้อเลยนะ
ครับ
ข้อแรกเขาบอกว่าสิ่งที่ทันกำลังทำนี้เป็นเกมการเมือง
ผมไม่ได้สังกัดพรรคการเมือง ผมในฐานะประชาชนและที่สำคัญคือผมเป็น voter ของพรรคก้าวไกล
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เลือกเขาด้วยเหรอ
ผมเลือกเขาทั้งคนทั้งพรรคเลยครับ
โอ้แล้วตอนนี้เปลี่ยนใจยัง
ตอนนี้ผมยังหาตัวเลือกไม่ได้ถ้ามีการเลือกครั้งต่อไปก็คงจะงดออกเสียงครับ
อ๋อโอเค ก็แปลว่าตอนนี้รู้แล้วว่าที่เลือกไปครั้งที่แล้วนั้นมันตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
ก็เป็นการตลาดการเมือง หลายท่านคงเห็นแหละครับ
<laughs> โอเค อันที่สองเขาบอกว่าน้องทันเป็น ไอ โอ
อืมจริงๆเท่าที่ผมเห็น ไอ โอ ก็จะเป็นรูปหมารูปแมว แต่ว่าผมเปิดหน้าชัดเจนผมคิดว่าเราต้องต้องมีความเป็นคนไทยเมื่อเป็นคนไทยแล้วเราเปิดหน้าแล้วเรามีความบริสุทธิ์ใจที่เราจะทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่ออำนาจอธิปไตยของประเทศไทยจริงๆเนี่ยสิ่งที่ผมทำตอนนี้ผมกำลังจะปกป้องประเทศเพื่อไม่ให้คนไม่ดีเข้ามาปกครองบ้านเมืองครับ
ซึ่งพวกเขาเป็นบุคคลสาธารณะที่อาสาเข้ามาดูแลบ้านเมือง
ใช่ครับ
เราในฐานะประชาชนเจ้าของประเทศก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบ
ใช่ครับ
เพื่อที่เราจะป้องกันไม่ให้ ประเทศเราต้องประเทศเราต้องอยู่ภายใต้การปกครองของคนที่ไม่ใช่คนดี
ครับ
อันนั้นคือเป็นเรื่องที่สำคัญนะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ด้วยครับอาจารย์ว่าแม้ว่าจะเป็นตัวของสสที่เป็นพรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่มุมของการบริหารประเทศ โดยชัดเจนแต่ว่าเมื่อเป็นสสคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีส่วนในการบริหารประเทศผ่านคณะกรรมาธิการ
ค่ะ
ผ่านการออกกฎหมายผ่านกระบวนการต่างๆที่มันมีโอกาสที่จะใช้ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์ของประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลคำถามต่อไปคือใครเป็นคนตรวจสอบฝ่ายค้าน
เรา
คือประชาชนที่จะต้องตรวจสอบฝ่ายค้านว่าข้อมูลที่ได้พูดขึ้นมานั้นมันถูกต้องหรือไม่นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะทำว่านี่คืออำนาจที่แท้จริงของประชาชนที่ไม่ได้อยู่เพียงเฉพาะแค่การเลือกตั้งอย่างเดียวครับ
อ่ะทีนี้รุนแรงไปกว่านั้นอีก นอกจากว่าเป็น ไอ โอ แล้วยังบอกว่าน้องทันเป็นนักร้องรับจ้างอืมได้มาเท่าไหร่คะ
ก็ ก็เดี๋ยวช่วงเที่ยงลองดูไลฟ์นะครับผมจะร้องเพลงให้ฟังครับ
อ๋อเหรอ
ก็นักร้องจริงๆเราตั้งใจจะเรียนร้องเพลงอะไรอยู่แล้วก็เป็นนักร้องในมุมนั้นแต่ว่า
อ๋อ ถ้าร้องแบบนั้นใช่
ใช่แต่ว่านักร้องในมุมอย่างนี้ผมคิดว่าเราใช้กระบวนการทางกฎหมาย
อืม
ที่เราสามารถที่จะไม่ใช้การชุมนุม
อืม
เพื่อที่จะตรวจสอบอำนาจรัฐเราก็สามารถดำเนินการผ่านทางเอกสารผ่านทางกระบวนการทางกฎหมายซึ่งมีช่องที่จะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้
อืม
เพียงแต่ว่าประชาชนทุกคนมีโอกาสที่จะทำผมก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูครับ
อ่าทีนี้ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อกี้น้องทันบอกว่าเลือกเขาทั้งคนและพรรค
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าคนที่กำลังมาขุดมาคุยมากลั่นมาแกล้งเนี่ยเป็นพวกที่มีอคติกับพรรคก้าวไกลตกลงทันมีอคติกับเขาเหรอคะ
ผมคิดว่ามันต้องมองเขาว่าอคติเนี่ยมันจะมีอคติสี่คือรักเกลียดกลัวหลง
อ่าฮะ
ซึ่งผมไม่มีอคติผมดูตามเนื้อผ้าผมไม่ได้รักผมไม่ได้เกลียดผมไม่ได้กลัวและที่สำคัญคือผมไม่ได้หลงผิด
โอเค
ผมยืนข้างความถูกต้องว่าความจริงมีสิ่งเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราในฐานะที่เป็นคนเลือกครับแล้วเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ก็ทราบว่าถ้าเราเห็นน้องๆหรือนักเรียนที่กระทำความผิดเราก็ควรจะต้องตักเตือน
ถูกต้องแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด
ใช่ไหมครับแล้วแก้ไขในสิ่งที่ถูกต้องนั่นคือความเป็นกัลยาณมิตรว่าควรจะต้องแก้ไขอย่างไรถ้าเราพักรักพรรคการเมืองในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองแล้วเราเห็นมีบุคคลที่กำลังจะทำให้พรรคการเมืองนั้นเสื่อมเสียนะ
อือฮึ แล้วปล่อยไป
เราควรจะต้องเตือนไหม
ต้องเตือนสิเราปล่อยไปไม่ได้ถ้าเราปล่อยไปถ้ากับเรารังแกพรรค
ถูกไหมครับ และถ้าเรารักประเทศล่ะครับเราเห็นคนไม่ดีเข้ามาปกครองบ้านเมือง
เรายิ่งทนไม่ได้เลย
นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังแสดงให้ดูว่านี่คือพลังของประชาชนที่กำลังจะ รุกคืบเข้าไปในการที่จะตรวจสอบสสทุกคนไม่ใช่เพียงเฉพาะแค่พรรคฝ่ายค้านอย่างเดียวแต่ว่าณขณะนี้ประเด็นที่สนใจก็คือว่ามันมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากความเข้าใจผิดและประเทศชาติก็เข้าใจผิดในมุมเหล่านี้ด้วยครับ
เพราะฉะนั้นการที่ท่านเคยเลือกเขาเนี่ยคำกล่าวหาว่าท่านมีอคติต่อพรรคก้าวไกลมันไม่น่าจะจริงเพราะถ้าเกิดมีอคติตอนนั้นท่านคงไม่ลงคะแนนให้เขาหรอกเนาะ
ใช่ ใช่
อ่ะ คราวนี้ปรากฏว่าเรื่องมันยังไม่จบ จากสสปราจีนมันก็มาที่สสกรุงเทพ
ใช่ครับ
นะครับอ่ะ ทีนี้สสกรุงเทพพี่อยากจะถามท่านว่า จุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นยังไงมันถึงได้ไปถึงเขา
คืออย่างนี้ครับว่าตอนของคุณจิรัฏฐ์เนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อือฮึ
ซึ่งคุณจิรัฏฐ์ก็บอกบอกกระบวนการต่างๆเนี่ยจำไม่ได้หมดทุกอย่างเลยก็มีมีผู้ประสงค์ดีอย่างนี้แล้วกันส่งข้อมูลให้กับผม
เนี่ย
ว่าไปดูสิปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยมันมีอีกคนหนึ่งนะ
อืม
ที่ไม่ได้เข้าไปแสดงตนเพื่อเข้ารับการตรวจเลือก เราก็เลยเอาตรงนี้ครับที่ต้องการที่จะสื่อสารแต่เพียงว่าเอ่อเขาเรียกว่าเป็นคู่เทียบก็ปรากฏว่ามีสสมีนบุรีนี่แหละที่เป็นคู่เทียบ
อือฮึ
นะครับว่านี่ไงขั้นตอนที่ถูกต้องมันเป็นอย่างไรก็เท่านั้นเอง
แต่เขาบอกว่าที่เอาเข้ามาพูดเนี่ยมันก็แค่ราคาคุยขี้โม้ไปเท่านั้นเองตกลงตอนนี้ทันมีข้อมูลอะไรบ้างหรือยังคะ
ในเรื่องนี้จริงๆในมุมของการหนีทหารนะครับผมก็ไม่ได้สนใจแล้วนะครับผมสนใจแต่เพียงว่าณปัจจุบันเนี่ยสสท่านนั้นเนี่ยได้กล่าวอ้างว่ามีการซื้อขายสดสี่สิบสาม
โอ้อันนี้ถ้ากองทัพเสียหายนะ
ถูกต้องครับตอนนี้ประเด็นของการหนีทหารผมคิดว่าสิ่งที่สสท่านนั้นได้พูดขึ้นมาก็สะท้อนได้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าสสจิรัฏฐ์ให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเพราะว่ากระบวนการที่ถูกต้องมาจากสสของฝั่งกรุงเทพมหานครเอง
อืม
อันนั้นคือจบไปแล้วในส่วนของผมนะครับส่วนของเพจอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นหน้าส่วนของเขาเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในในในมุมเดียวกันเสมอไป
อ่า
แต่ประเด็นของผมคือว่ามันเกิดกรณีใหม่ขึ้นมาจากการให้สัมภาษณ์จากสื่อ แล้วก็มีการแถลงข่าวต่างๆออกไปว่า เขาใช้คำว่าการซื้อขายของกองทัพเนี่ยจะต้องจบเสียที ซึ่งคำนั้นแปลว่ามันเกิดขึ้น
พูดมากกว่าหนึ่งคนนะ
ใช่
พูดมากกว่าหนึ่งคน
ใช่นะครับ
ซึ่งกองทัพเสียหายอย่างมากที่นี่มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาบอกว่า เอ่อตอนนี้เขาก็สามารถที่จะโชว์ใบสดสี่สามได้ตกลงเขาโชว์ได้ไหมครับ
ยังไม่เห็นเลยครับแต่จริงๆนะถ้ากระบวนการของเขาถูกต้องเนี่ยก็สามารถที่จะแสดงได้ปัญหาตอนนี้ครับก็คือว่าเขาไม่ได้ไปแสดงตนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แปลว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์จับใบดำใบแดงเขาจะต้องเข้ารับราชการทหารเลยแต่เคสของคนคนนี้ครับก็คือว่าเขาไม่ต้องเข้าไปรับราชการทหารเพราะมันมีข้อยกเว้นเอาไว้เรียกว่าเป็นบุคคลจำพวกที่สอง
อือฮึ อืม นั่นน่ะสิพี่พี่งงมากเลยว่าที่บอกว่ามีลายมือเจ้าหน้าที่เขียนว่าภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด มันรุนแรงนะอันเนี้ยตกลงเขาเขายินดีที่จะใช้ประโยคนี้เหรอ
อันนั้นเป็นศัพท์เฉพาะของทางโรงพยาบาลที่กำหนดเอาไว้ต้องเรียนอย่างนี้ว่ากลุ่มของจำพวกที่สองซึ่งผมมาให้ความรู้ไปว่าถ้าหากว่าคุณมีลักษณะเป็นจำพวกที่สองประกอบด้วยอะไรบ้าง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
ก็คืออันที่หนึ่งก็คือภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดซึ่งจะต้องมีใบรับรองแพทย์จากแพทย์
อ่าฮะ อือฮึ
นะครับโดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดแปลงเพศอาจจะมีเรื่องของการเสริมหน้าอกซึ่งอันเนี้ย ก็จะมีผลต่อเรื่องของการฝึกอันนี้คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คืออาจจะเป็นจิตเวช
อือฮึ อืม
หรือเป็นโรคทางติดต่อร้ายแรงอะไรต่างๆก็ไม่สามารถที่จะรับได้แล้วอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นโรคหูหนวกตาบอดเป็นใบ้ก็เป็นอุปสรรค
อือฮึ โรคภัยไข้เจ็บ
อ่ะก็จะมีอยู่สามกลุ่มนี้ซึ่งผมให้ข้อมูลตรงนั้นไปแต่ปัญหามันเกิดอะไรปัญหาก็คือว่าเมื่อผู้สื่อข่าวถามกับสสท่านนั้นนะครับและตนเองไม่ตอบว่าเป็นอะไรในขณะที่ดูจากสภาพภายนอกแล้วก็ดูจะแข็งแรง
ต่างๆ คือเป็นผู้ชายที่แข็งแรง
ดี ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ไปบอกว่าอยากจะรู้ก็ไปหาเอาเอง
อ่าฮะ
แล้วก็อนุญาต
อ่า
บอกว่าไม่มีปัญหาเราไปฟังเทปได้ครับเพราะฉะนั้นมันก็ประชาชนเมื่อไม่ได้รับความกระจ่างประชาชนเขาก็คิดไปต่างๆนานาจากสิ่งที่ผมให้ข้อมูลไปว่ามันมีหนึ่ง สอง สาม สี่เหล่านี้แต่ว่าประชาชนก็สงสัยจากพฤติการของสสท่านนั้นเองครับ
อ่า ออกจากพฤติการทำให้มองเป็นประเภทที่หนึ่งที่ว่ากันไป
เป็นใช่
อ่าก็คือเพศสภาพกับเพศกำเนิดไม่ตรงกัน
ครับ ครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีกรณีที่สงสัยอยู่เหมือนกันว่าถ้าหากว่า คุณลักษณะต้องห้ามมันไม่มีเรื่องนี้
อืม
คุณลักษณะต้องห้ามไม่มีเรื่องของการเป็นโรคจิตเวช
อืม
ถามว่าถ้าหากว่าสสเข้าไปในสภาแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมา
อันนี้คงไม่ได้ละค่ะ
มันก็จะเกิดผลเสีย
ภาพลักษณ์เสียหายแน่นอน
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้มันก็จะต้องไปดูต่อไปว่าถ้าเราต้องการที่จะให้มีสสที่เป็นภาพลักษณ์ที่ดี
ค่ะ
ควรจะต้องทำอย่างไรต่อไปในอนาคตเพราะมันมีกฎระเบียบตรงนี้เอาไว้
อืม เพราะฉะนั้นทั้งสามอย่างที่น้องทันพูดก็เป็นคนที่ไม่ควรจะเข้าไปอยู่ในสภาทั้งสิ้นนะคะอ่าล่ะทีนี้ไปตรวจไปสอบกันไม่ทราบว่าตรวจสอบกันอีท่าไหนมันถึงออกมาบอกว่า
ครับ
ภาวะ เพศสภาพไม่ตรงกับภาวะกำเนิด
อันนี้ต้องต้องให้ความเป็นธรรมด้วยว่าไม่มีใครรู้ความเป็นจริง
เพียงแต่สันนิษฐาน
เพียงแต่สันนิษฐานจากพฤติการของเขานะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อมีการการเอ่อเขาเรียกว่าท้าทายว่าให้ไปบอกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาก็บอกให้บอกเป็นประโยคบอกเล่าก็ถือว่าว่าบุคคลท่านนั้นอนุญาต
อืม อ่ะโอเค
ครับ
เมื่ออนุญาตกันแล้วก็เกิดเรื่องของ แอล จี บี ที ซึ่งเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้เกิดขึ้นนะคะบางคนก็มองเป็นเรื่องที่น่าค้นหาบางคนก็บอกเป็นเรื่องน่าขันที่เอาเรื่องที่เป็นกระแสเนี่ยมาพูดกันถึงสสท่านนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันดูเรื่องดีมากสักครู่แล้วกลับมาค่ะ
เรื่องลับมาก
No. Censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
เอาละค่ะตอนนี้เรากลับเข้ามาช่วงสุดท้ายนะครับ มีคำขู่บอกว่า ถ้าน้องทันขุดเขาเยอะๆเขาใช้คำว่าขุดเนาะ ระวังน้องทันจะถูกขุดบ้าง
ครับ
ประเด็นที่เขาคิดว่าเขาจะขุดน้องทันคือเรื่องอะไรคะ
ก็น่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนชื่อแล้วก็ประวัติต่างๆก่อนการเปลี่ยนชื่อ
อ่ะ น้องทันเล่าเลยคนเขาจะได้เขา
ผมเรียนอย่างนี้ครับอันที่หนึ่งนะครับก็เรื่องของสรสี่สิบสามผมบอกไปแล้วนะว่าอันนี้คือฉบับจริงของผมผมให้ดูหน้าผมก็ได้ครับ
อ่า
ก็จะมีหน้าอันนี้ไหนๆก็บอกแล้วว่าเคยเปลี่ยนชื่อ
เพราะฉะนั้นผ่านการเรียนรด
เราได้รับการดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายคือผ่านนักศึกษาวิชาทหารนี่ยังมีผมอยู่เลย
เพราะฉะนั้นท้าให้ขุดได้ใช่ไหมคะ
นะครับก็ขุดได้เลยครับแต่ว่าในความเป็นจริงผมอยู่ในฐานะประชาชนผมไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในความเป็นจริงผมไม่จำเป็นต้องมาเปิดเผยหรอก
อ่ะ
เนาะแต่ว่าอยากอยาก
ก็เลยเมื่อหาเรื่องกัน
อยากถามก็เปิดให้อันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองคือตัวของคุณที่ชื่อว่าทันฉลองรุ่งวิทูถ้าไปชำระค่าปรับจริงจะมีตัวนี้ครับ
อืม
คือเอกสารในการชำระค่าปรับครับถ้าคุณจิรัตน์บอกว่ามีการชำระค่าปรับจริงขอดูเอกสารฉบับนี้ครับ ลองดูเลยครับนี่คือใบรับเงินจากที่ศาลที่ผมชำระค่าปรับ สองแสน บาท
ค่ะ
ในกรณีที่กระทำความผิดทางอาญา
อ่ะ
นะครับ อีกอันนึงครับก็คือศาลพิพากษาอันนี้มีจริงครับ ผมโชว์ให้เลยครับไม่ต้องถามแล้วก็ไม่ต้องขุดครับเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นความโปร่งใส ที่ผมยินดีที่จะให้ตรวจสอบได้
ค่ะ
นะครับแต่ถามว่าอันนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เหตุเกิดคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ผมได้รับการประกันตัวในปี สองพันห้าร้อย ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปดูกันครับว่าในปี ห้าหกถึงห้าเก้า ผมทำอะไรบ้างนี่คือหนังสือที่ผมทำครับผมทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
อ่าฮะ
ด้วยการทำคู่มือเขียนแผนธุรกิจสอนให้กับโรงเรียนต่างๆผมช่วยในเรื่องของศาสตร์สถาบันพระปกเกล้าในระยะเวลาที่ถูก
ค่ะ
ได้รับการประกันตัวนี่คือสิ่งที่ผมต่อสู้ความบริสุทธิ์ของตัวเองเพราะว่า ผมเข้าใจในกระบวนการในเรื่องของความบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรมแต่ผมไม่ออกมาพูดเพราะว่ามันจะกลายเป็นเรื่องของการโจมตีกองทัพเอ่อโจมตีทหารและนี่คือใบปริญญาที่ผมได้ในระหว่าง
อ่า
ได้รับการประกันตัวนี่คือความเมตตาของศาลที่ทำให้ผมได้รับปริญญาเอกในขณะที่ได้รับการได้รับปริญญาบัตรตัวนี้ด้วยในขณะที่รับการประกันตัวครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคดีอะไร เชิญขุดได้
ยินดีเลยครับ ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าประชาชนแสดงความบริสุทธิ์ใจแสดงประวัติของตัวเองได้อย่างชัดเจนแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วว่าเมื่อมีการขุดเนี่ยจะยอมรับความจริงย้อนกลับไปครับว่าตัวสสเองครับอายประชาชนไหมครับ
อ่า คือถ้าคนเรามีความผิดอันใดแล้วเรายอมรับความผิดนั้นด้วยความจริงใจและโปร่งใส
ใช่ครับ
มันก็คือการดำรงรักษาจริยธรรมในเรื่องของความซื่อสัตย์ แต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ทำความผิด แต่ครั้นมีคนจับได้กับอ้างต่างๆนานาขุดคุยกลั่นแกล้งอคติ แล้วก็ในขณะเดียวกันเวลาให้การต่างๆนานาก็ใช้เอกสารปลอมใช้วิธีการอธิบายที่บิดเบือนไปจากกฎกติกาที่แท้จริง ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด อันนั้นเราสามารถพูดจาได้ว่า มันเป็นเรื่องจริยธรรม
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเป็นนักการเมืองก็สมควรที่จะต้องถูกสอบสวนทวนความในเรื่องนี้นะครับ ทีนี้จากการที่ทันทำงานตรงนี้เนี่ย เพจที่ว่าสสก้าวไกลโกหกวันนี้สสก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ย มันยังมีเรื่องราวอีกเยอะไหมครับท่านพี่ถามจริงๆที่มันจะโผล่ออกมาเรื่อย
ผมคิดว่าถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจ เรื่องของความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะตรวจสอบได้อยู่แล้วผมยกตัวอย่างเช่นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
สสที่เป็นประธานกรรมาธิการการทหารเนี่ยก็บอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่ามีการซื้อขายสดสี่สิบสาม
ค่ะ
แต่ประเด็นที่ผมไปค้นหาในฐานะที่เป็นประชาชนปรากฏว่ามันไม่มีเรื่องร้องเรียนนี้ในกรรมาธิการ
อ่าแต่ก็เป็นการโกหกอีกแล้วใช่ไหม
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันเป็นหน้าที่ของประชาชนครับที่จะต้องใช้วิจารณญาณใช้สติแล้วก็ใช้ปัญญาในการที่จะรับฟังข้อมูลต่างๆและก็วิเคราะห์ว่าข้อมูลของสสต่างๆที่เรียกว่าเป็นสสผู้ทรงเกียรติเนี่ยมีความทรงเกียรติจริงหรือไม่ครับ
ค่ะ เอาละค่ะเมื่อเป็นบุคคลสาธารณะ จะต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ แล้วเวลาที่ถูกตรวจสอบมีคนเขาหาข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ได้ ก็อย่าไปสร้างวาทกรรมหลอกพวกของตัวเองว่า สิ่งที่ตัวเองโดนนั้นเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งด้วยอคติที่มีต่อพรรค ซึ่งเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันเป็นวาทกรรม คนเราเนี่ย เราควรจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยการมีข้อมูลที่เป็นความจริงเชิงประจักษ์ ในการตัดสินใจว่าเราจะมีทัศนคติต่อสิ่งใดอย่างไร เราจะมีพฤติกรรมต่อสิ่งใดอย่างไร อย่าใช้อคติไม่ว่าจะเป็นรัก โกรธกลัวหรือหลงในการตัดสินใจเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสุขภาพจากมิยูสุครับ เอาละค่ะหมดเวลาของรายการเรื่องลับมากแล้วนะครับพบกับรายการของเราได้ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสิบนาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะวันนี้เราสองคนและทีมงานลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เรื่องลับมาก
No censor.